บทสวดมังคลาสุตังออเสวนาจะพารานังปันธิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังฆระมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจักตาปุญญาตาอัตาสัมมาปณิิจเอตัมมังฆระมุตตมังพาหูสัจจันจสิปันจะวิเนโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังฆระมุตตมัง Ba pitu bataang putata rasa sanggaho anak kura jakamanta e tamang keramu temang Tanan jaham cariiya canya jat... kataan caang gaho anak wacani kammani e tamang ramuang Arati wirti ba mecapana jasnyamo apa mato jaham e Karawo janiwato jasan duti catan Kale na tamasawanang e tamang karamutamang Kanti ca soa ca sata samanan ca tasanang Kale na tamasakaca e tamang karamutamang Tapo ca pramacarian ca ariya sacana tasanang Nipana sa kikiria ca e tamang Putasa roka tamehi kitang ya sana ASO โกฆังวิเรสาังเขมังเยตัมมังครุมุตตะมังอิตาสิสานิกตวานะสพทัมอปราชิตาสพทาโสทีงกัจฉันติตันเตสังมังคระมุตตะมันเตมะสรัตนะปะริตยังจินจิวิตังอิถะวาหุรัง <coughs> อาเทตถาคเทนะอิธรรมปีพุทธะรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิหตุวยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัสสะคาสกัยมุนีสมาหิตตนาเตนะธรรมีนะสมาธิกินจีธรรมปีธรรมีรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิหตุ ยํมพุทธาเสโธปริวันณีสุจิงสมาธิมานันตาริกัรยามาหงสมาทินาเตนะสมุนวิจติธรรมเปีธรรมเมรตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวรรณที่หูตเยบบุคาราทาสตังปัสสะท้าจตาริตานิยุคานิหูติเตทขินเนยะสุขตาสสาวกาเอเตสุธนานิมหาผลานิ อิธัมเปีสังเขรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตเทหัวตัวเยสุปยุตตามนัสสะทันเฮนะนิกามิโนโคตมาสาสนัมเหเตปฏิปตามตังวิไขหารธรรมุทานิปุติงคุณชะมานาอิธัมเปีสังเขรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตเทหัวตัว กินังปุรานังนวังนาตีสัมภวังวิรัตตาจิตตายติเกภวะสัมิงเตกินาพิชาวิรุณิฉันธานิพันติทิรายธายัมปะติปูอิทามปีสังเกรตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสะวะติหูตัวบทสวดธรรมะบทสานสวรัตตาเวชิตังเซโยยาจายัง ิตราปชาอัตถันตสะโอสสะนิจังสัญญาตัจจริโนเนวเทวนาคันทัพโูนมโรสหพระมุนาชิตังอปาชิตังกายราตถานลุกทารุปสาะันตุโนบสวัดเกตพุทธศุล

สมโนโนะขารุยธาตุเมเหอตานาวะชาเนยยะธาิเมธัมมะอกุสลายเมธัมมะสาวะชาอิเมธัมมะวินญูคารหิตาเอเมธัมมะสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตติอธาตุเมเหปชาเฮยะธายะธาตุเมเหอตา อาตนาวชานยถาอเมธะมากุสลายเมธะมาอานาวชัยเมธะมาวิญยุปัสสทไทยเมธะมาสมัตตาสมาธินาหิตายัสุขายาสังวัตติอัตตาตุเมหหอุปัสสัมปชาวิหารเยาธาเตียบูตรสุุปานียสูตร upaniyatee jeevitam apamayaang sarupaneetasanasanteetana eetam phayam marane peghamano kunyaneekayiraadha sukhavahanee upaniyatee jeevitam apamayaang sarupaneetasanasanteetana eetam phayam marane peghamano lokamisan pasangee ah santipekho โยท a าเยนาสังยโมวาจายะอุทาเคตสาตังตาสาเปตสาสุขายาโหติยายังชีวมาโนปกโรติปุญญังธรรมโมหเวรกติธรรมจาริงธรรมโมสุกิโนสุขามาอาว s หาเต s ยเอสานิสังโสธรมเมสุกิเนนาทุขติงขจติธรรมจาริ สัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายปสติยถานิพินทธิตูเคสัมมโควิสุตธิยาสัพเพสังขาราทุขาติยถาปัญญายปสติอะธานิพินทติทตูเขสัมมโควิสุตธิยาสัพเพธามานตติยถาปัญญายปสติยถานิพินทติทตูเขสัมมโควิสุตธิยา บทสวดอภันนกชาดกอภันนักฐานะเมเกทุติยังอาโหตะกิกาเอตัธัญญาเมทาวิตังคันเหยาปันนังภาหุงเวสรนังยันเตปปัตตานิวานิจารามานุขเจตายานิมนุสย์ปยตัชิตานิตังโคสรนังเคมังนิตังสรามุตตะมังนิตังสรานามะคัมมะสัพพะทุกขะปมุจติโย caputan ca taman ca sangkan ca saranang kato ca tari haria ya saca ni sama penyaya pasati tukang tukasamu patang tukasaca adikamang harian ca atang kikang tuku sama tuku pasama kaminang itangku saranang kimang itang saranamu tamang itang saranamakama sapatuka pemurjati บทสวดพัทเทการะตะคาถาอติตังนานาวะขมายยะนาปฏิกัางเข้นาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธา,าติตัมหินันตังปันดัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอน,นยังมาไม่ถึงปัจจุบันันจะยโยธรรมตถาตถาวิปัสสติ อาสังหิรังอาสังกุป,ปังตังวิทาพานโมรวตังวิทามารวพารายเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงนันไม่คอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้บคนนะุคคลนั้นเพึงจำเริญจะเริญธรรมนั้นเนึ่งหนึ่งให้ผู้ปกเถิดอาเชวะจิตจะมาตัปังโกชัญญามาราังสุเว เพิงทำความเพียรเสียในวันนี้หลาใครเราจะรู้ความตายจะมีในวันพรุง่งนาหิโนสังคารันเตนนมหเสนีนมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาพปิงอาโหรัตามตันทิตัทงทังเวพกากะรัตโตเทสันโตจิกเตมุนีเตีย พรมุนีผู้สงบจาเลือกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจข้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแลบทสวดพินหาปัจเวกขณะปะทะชราธรรมมหิชรังอนติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาเราจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธรรมโมมะเฮพยาธิงานาัติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณนะมารณังธรรมโมม,มเหรมารณังานาัติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลนความตายไปไม่ได้สัพเพหิมเมปปเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดผ้าจากของรัก ของเจริญใจทั้งหลายทั้งพวงกรรมัสโกโมหิกรรมาทายาโทกรรมโยนิกรรมาพันทุกรรมปฏิสารนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลอนมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดกรรมมีกรรมเป็นที่พึ่องอาศัยยังกรรมังกริษามีกนยานังวาปาปกังวาตาสาธายาโทปวิสัมีเราทำกรรมัน,นใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆน,นสื่ไปเอวังํำเห้เปินหังปัจเวกีตาพังเราทั้งหลายควรพิจรารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกข,า,า,กขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกหตูสเพปิโ อานิโนเอตาวตาจามเฮหีสัมปัตังปุญญาสัมปัตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปเทียสิทธิยาทานังทัันตุสัทธายสีลังลักขันตุสัพพธาภาวนาภิรตาหุนตุขัชันตุเทวตาคตาสัพเพปุถาระปัตตาปิจจกานันจะยังพลังอรันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามีสัพพโซ โสเทวตาปฏิทานาคาถาฮันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคเรยโพธิคกเรย์ตหิงแตหิงตาธรรมทานีนาบวันตูปูชิตาโสทิงกรลนเตถาวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจพิขว่อ ธารามิกาธนปติ ಉಪ สกะกะมะจะเทสะนิขมะชะอิสระสัพพะนะพุทธะสุขิตะภะวันตุเตสระภูชายะเปจันทะสัมภวะสังเสทะชะทาทาวะปะปาติกะนียะนิกังธัมมะวะรังปะติจจะเตสัพเพปิทุกขะสักกะรนตุสังฆังยังตะตุจิรังสะตังธัมโม สามัราจะบุคคลาสังโฆโมตูสมะโฆวาทายาจิตาเยจ้อเมระคตูสัทโหมสัพเพธรรมจาริโนพุทธิังสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต สวดสัพพะปฏิธานาคาถาทันธรรมยังปฏิธานาคาถาโยพาณามเสปุญญะสิธานีกตาัสสาัยานัญญานีกตานิมเมเตสันจาภาคิโนโนโตสัตธานันตาปะมาณกา,าขอสัตท,ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพระเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่น ที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไม่ห้างมาตาปิตาทะโยทิธาเมจา้าไปปยาทิธาวานเยมัชตะเวริโนคือชนเหล่าใดเป็นที่รกผู้มีคุณมีมาดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นตน้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาทิทันติโรกัสมิงเทภุมมาจตุโยนิกาปจเกาจกจตุโวการาสังสรารตภาวาภเวและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิธานามเมอนุโมทันตัวเตสยัง เยจีมังนับประชานันติเทวาเทสังนิเวทยุง e e สัตว์เหล่าได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าและขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าได้ย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ทั้งหลายจึงขอเทพทั้งหลายจงแก้แก่สัตว์เหล่านั้น มยญาทินนานาปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัถาหนตัวเวราสุขชีวินโนเคมปัปทานจับปปนตัวเตสะสะสิจชะตังสุภาพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสาท,ทังพวงจงอย่ามีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางกเกษมเถิดขอความบังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จด้วยเถินทูป ด้วยอน,นิพด้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียงและอน,นิสงส์ของการบูชาพระันตนะไตยด้วยการสาธยายบุตสวดมนต์พระสตรพระเพลีและกาืาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในสวัสดิศิลาขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงของให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วได้โปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าในสวัสดิศิลาและวัตถุมงคล พระเกลิงบรีไปหน้าโดยมูลนิธิสมเด็จพยะญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเตลียนด้วยอนุภาพแห่งพระประลิษและกรรมมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุ